กินยาคุมกำเนิดแต่ทำไมยังตั้งท้อง กินยาคุมกำเนิดแต่ก็ตั้งท้องได้ แต่ก็ยังตั้งครรภ์ได้ ทั้งๆที่กินยาคุมกำเนิด กินยาคุมกำเนิดก็ยังตั้งครรภ์ได้ มีการตั้งครรภ์ทั้งๆที่กินยาคุมกำเนิด มีสาเหตุที่ต้องรู้ เพราะอะไรกินยาคุมกำเนิดแต่ทำไมท้อง วันนี้ขอนำเสนอความรู้เรื่องยาคุมกำเนิดว่าทำไมกินยาคุมกำเนิดแล้วยังตั้งท้องได้เป็นไปได้จริงหรือไม่ ต้องรู้ว่ามีหลายสาเหตุมีดังต่อไปนี้ 1. กินยาคุมกำเนิดไม่ตรงเวลา เนื่องจากยาคุมกำเนิดมีฮอร์โมนช่วยยับยั้งการตกไข่จะออกฤทธิ์ได้ดีก็ต่อเมื่อฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายมีความสม่ำเสมอ ฉะนั้นการกินยาคุมกำเนิดไม่ตรงเวลาส่งผลให้ฮอร์โมนขาดความสมดุลจึงเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้มากขึ้น ได้แก่ช่วงที่เริ่มกินยาแผงแรกควรกินในวันที่ 1-5 หลังมีประจำเดือน เพื่อปรับฮอร์โมนให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด หากเริ่มกินยาเม็ดแรกหลังวันที่ 5 ไปแล้วบอกได้เลยว่ายาคุมกำเนิดไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย ง่ายๆก็คือหลังมีประจำเดือนให้กินเลย อย่าปล่อยไว้เกิน 5 วัน 2. กินยาคุมกำเนิดร่วมกับยาปฏิชีวนะ ยากันชัก และยารักษาวัณโรค ซึ่งยารักษาโรคบางชนิดเหล่านี้มีผลลดประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิด เช่น ยาปฏิชีวนะ ยากันชัก และยารักษาวัณโรค หากกินยาคุมกำเนิดและกินยาเหล่านี้ด้วย จะทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันของยาคุมกำเนิดลดลง จึงเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ ตั้งท้องได้ นั่นเอง 3. กินยาคุมกำเนิดกับยารักษาทางจิตเวช เนื่องจากยารักษาจิตเวชบางตัวมีผลกับยาคุมกำเนิด ได้แก่ยาควบคุมอารมณ์ที่ใช้กินเพื่อปรับอารมณ์ให้คงที่ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีอาการซึมเศร้า กลุ่มผู้ป่วยโรคไบโพล่า ยาเหล่านี้มีส่วนทำให้ลดประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิด การกินยาคุมกำเนิดควบคู่กับยารักษาทางจิตเวช การกินคู่กันจะส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดลดลง ก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ 4. อาเจียนหรือท้องเสียหลังกินยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตั้งท้องทั้งๆที่กินยาคุมกำเนิดทุกวัน ก็เพราะกินยาคุมกำเนิดแต่ดันอ้วกออกมา หมดภายใน 2 ชั่วโมงหลังกินยาหรือมีอาการท้องเสียข้ามวันอาการเหล่านี้ทำให้ยาคุมกำเนิดที่กินเข้าไปยังไม่ทันได้ดูดซึมก็ออกไปหมดแล้วจากการอาเจียนหรือท้องเสียจึงเท่ากับเราไม่ได้กินยาคุมกำเนิดนั่นเองจึงเพิ่มโอกาสในการตั้งท้องได้เช่นกัน 5. เก็บยาคุมกำเนิดผิดที่ผิดทางยาคุมกำเนิดควรเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิระหว่าง 15-30 องศาแต่ถ้าหากยาคุมกำเนิดได้รับความร้อนเกิน 40 องศาเซลเซียสมีผลทำให้ตัวยาคุมกำเนิดเสื่อมประสิทธิภาพลงได้หรือกรณีเก็บยาคุมกำเนิดไว้ที่มีความชื้นสูงเช่นในตู้เย็นในห้องน้ำเป็นสาเหตุทำให้ตัวยาคุมกำเนิดเสื่อมคุณภาพส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดลดลงและเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นได้ 6. ลืมกินยาคุมกำเนิดเนื่องจากแต่ละวันเราทำกิจกรรมอะไรมากมายทำให้หลายคนลืมกินยาคุมกำเนิดแบบไม่รู้ตัวคิดว่ากินไปแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้กินพอมารู้อีกทีก็วันถัดไปกลายเป็นว่าลืมกินยาคุมกำเนิด1วันซึ่งการลืมกินยาคุมกำเนิดจะทำให้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดลดลงจึงเกิดการตั้งครรภ์การตั้งท้องขึ้นมาได้ 7. กินยาคุมกำเนิดไม่ถูกวิธีเนื่องจากความสับสนหลังกินยาคุมกำเนิดหมดแผงแรกซึ่งบางครั้งเลือกกินยาคุมแบบ 21 เม็ดแต่ไม่ได้กินแผงใหม่ในวันที่ 8 เพราะเข้าใจว่าต้องรอประจำเดือนมาก่อนจึงจะเริ่มกินยาแผงที่ 2 ได้เป็นการกินยาคุมกำเนิดแบบไม่ถูกวิธีฉะนั้นเมื่อหยุดกินยาเป็นสาเหตุส่งผลให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาได้นั่นเองดังได้กล่าวมาแล้วสาเหตุทั้งหมด 7 ข้อ 7 ประการทำให้ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดลดลงและส่งผลทำให้เกิดการตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นได้นั่นเอง ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ